สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูเพลงก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสืบนิ้วนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แป้นชิปนะคะ แป้นชิปจะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ซึ่งถ้าเรากดชิปตัวนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์อักษรที่อยู่บนแป้นด้านบนได้นะคะ ซึ่งจะอยู่บนแป้นเดียวกับตัวอักษรที่เราพิมพ์กันมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ วันนี้เราจะมาพิมพ์สืบนิ้วตัวรึค่ะ คอระฆังค่ะ ตอประตักค่ะ สระโอค่ะ ชอกระเชอนะคะ แล้วก็ไม้ไต่คูค่ะ แล้วก็ไม้จัตวาค่ะ สอบฤษีค่ะ สอศาลาค่ะ ซอโซ่นะคะ ซึ่งแป้นเหล่านี้นะคะจะอยู่บนแป้นเดียวกับแป้นเหย้านะคะ ก็คือฟหกดเอกอาสว เวลาเราพิมพ์นะคะ เราก็ต้องกดชิปค่ะ ชิปนะคะ ก็จะกดแป้นด้านบนได้เลยค่ะ ส่วนจอกระเชอนะคะ เราก็กดชิปนิ้วซ้าย มือซ้าย นิ้วก้อยนะคะ ก็สามารถกดตัวอักษรด้านบนได้เลยค่ะ